เมนูวันนี้คือเมนูส้มตำมะละกอทอดของร้านคลังเตามนุษย์หินคาเฟ่บ้านตาก โขลกตำโดยเชฟกระทะหินค่ะ
น้องเป็นคนกินลา
เราก็ใส่ตามนี้เลยค่ะ ใส่หมูยอด้วยนะคะ ใส่น้ำปลาค่ะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บอย่างดีนะคะ โขลกคลุกเคล้ากันค่ะ
สินัวเอาใส่เข้าไปหลายๆ
จากนั้นก็ใส่
ไหนมันสิแซ่บ
ข้าวโพดต้มนะคะ คลุกเคล้ากันค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ ตักใส่ชามหินเลยค่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ สูตรเด็ดของร้านคลังเตามนุษย์หินนะคะโรยถั่วป่นถั่วเม็ดนะคะ แล้วก็หอมเจียวค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ตรงปกไม่จกตานะคะ มาลิ้มลองได้ที่ร้านคลังเตามนุษย์หินคาเฟ่บ้านตากนะคะ